สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่าหรั่งนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ 20 พฤษภานี้นะคะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะที่มาจากสหายวัวชนนะคะ
ดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ชื่อโกติกครับ
ไม่ว่าชื่ออะไรคะ
ผมครับ
ค่ะมาจากขายโขนด้วยกันค่ะนี้
บ้านครับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ชื่อดุกด้างดอกซุปเปอร์ครับเรือวัวโต
โคดุกด้างดอกซุปเปอร์หรือจะหัวโตนะคะหัวโตอายุกี่ปีละคะน้อง
5 ปีครับ5 ปี
5 ปีเขาเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่สามนะคะน้องชนมากี่ครั้งแล้วคะน้อง
ไม่ครับ
ไม่แกะกล้องไม่ปอดาดพร้อมแจ้งเกิดที่ท่าหรั่งนะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาที
20ครับ
ประมาณ20 นาทีวิชาทางชนน้องเข้าประเภทไหนคะน้อง
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกคูกินหญ้ากินน้ำได้ดีไหม
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหนุ่ยนะคะ เดินวัวกันวันกิโลค่ะนี้
5-6 โลครับ
หาวโกลเหลิมเบ้าเหลิมพ่อนกันบ้างยัง
เบาแล้วครับ
พ่อนแล้วนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
เต็มร้อยครับ
วัวขาส้นสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
จนได้เลยต่อเจ้า
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันผอมหิวผอมแทงถ้าเข้าเรียชนนี่คือว่าสกิดกันได้ขายนี่คือพร้อมเสมอนะคะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะให้น้องฟ้าถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ฝาก FC วัวโตครับวันที่20ครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้หัวโตด้วยนะคะ
ได้ครับ
รอบนี้ มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคดุกด้างดอกซุปเปอร์หรือว่าหัวโตคุณที่ทำการชนในวันที่ 20 พฤษภานะคะที่สนามชนโคท่าหรั่งชิงเงินรางวัลกันที่ 420,000 บาทนะคะคุณนี้ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ